สวัสดีค่ะ เช้านี้เรามาตะลุยหมายที่อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรอำเภอด่านขุนทดนะคะ โอ้ นักตกปลาอยู่ตรงนี้เลย เริ่มต้นทางเข้าอ่างเลยนะคะ ตกปลาอะไรกันนี่ แสดงว่าน้ำเยอะ นี่ น้ำ โอ้โห
โอ้เขามาหว่านแห
โอ้หว่านแหหว่านแห แล้วก็ทางนี้ โอ้ต้องยกยอ หว่านแหยกยอ โอ้โหน้ำลงเยอะนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เป็นไงหมายมหาชนข้างใน น้ำขึ้นเนาะ
ยกยอ
ส่วนมากจะมาคนยกยอกันข้างหน้านะคะ ดูหมายตกปลาด้านในจะพอมีที่ว่างให้เราได้ลงไหมนะคะ อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร-ตอนบนอำเภอด่านขุนทดค่ะ เป็นไงเป็นไง เมื่อคืนฝนตกหนักนะคะ เมื่อคืนฝนตกหนักมาก ทั้งลมทั้งฟ้าเลย นี่ไง โอ้โห นี่เขาเพิ่งมาหรือเขาจะกลับ เขาจะกลับนี่ นี่ โอ้ คนนี้เป็นบ้านอยู่เลย อ๋อ วันนี้ก็ไม่ค่อยมีคนนี่พี่มณะ
อืม
แสดงว่าฝนตกอะเนาะ บรรยากาศ
เนี่ย
โอ้ นั่นน่ะยกยอดิละ นู่นน่ะ อันใหญ่เลยนั่นน่ะ โอ้ นู่นน่ะ หลังใหญ่เลย สองหลัง
พายเรือมาแล้ว
เออ อ๋อ นู่นน่ะตัว อันนู้นน่ะมีเครื่องด้วยนะ เครื่องยกนั่นน่ะ
อืม
โอ้โห จริงจังมาก วันนี้นักตกปลาไปไหน ไปอยู่ตรงไหนกัน เดี๋ยวมาดูตรงนี้ดีกว่าเนาะตรงประตูทางเข้านี่เนาะ อืม เออ
ไปนู่นก่อน
เออไปดูนู่นก่อนไหมพี่มนะ
นี่เขาตกอยู่นี่
ก็ตกอยู่ทางนี้แหละทางเข้าแพนี่แหละ วันนี้เราจะมาลองดูหมายธรรมชาตินะคะ ไม่ได้ไปลงแพนะคะ ถ้าจะลงแพก็ต้องไปจองล่วงหน้าละค่ะ เดี๋ยวมาลงสำรวจหมายดูแถวนี้ก่อนนู่นไงต้น นั่นน่ะมะขามเทศนั่นน่ะป๋า น่าจะเหมาะ หมายธรรมชาติลองดูเล่นๆก่อนค่ะ ลองเข้าไปดูข้างในแล้วค่ะ โอ้ไม่น่าลงและอีกอย่างก็มันฝนตกมันเปียกเฉอะแฉะนะคะ เดี๋ยวเราออกมา นั่งข้างหน้ากับนี่ค่ะ ตรงนี้ดีกว่า พอดีหมายว่างนะคะ โอ้เมื่อคืนฝนตกหนักค่ะ ฝนตกหนักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาลองนั่งเล่นข้างหน้าดู ตอนนี้น้ำระดับน้ำในอ่างก็ โอ้ ก็ยังไม่ขึ้นสูงเท่าไหร่นะคะ หมายก็จะมีนานาเข้ามาตกปลาแต่เช้านะคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งหมายนะคะ หมายตรงนั้นนะว่างพอดีนะคะ ดูด้านนี้กันค่ะ เดี๋ยวเข้าไปนั่งด้านหลังนะคะ ด้านหน้าลง เลยศาลพระภูมิไปหน่อยนึงนะคะ อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกร-ตอนบนอำเภอด่านขุนทดค่ะ